สวัสดีครับนี่ เขาดูแล้วก็น้าผมจะทำอะไรครับเนี่ย น้าทำอะไรครับ
อ๋อทำกระสอบทรายให้วัวมันต่อย
<laughs> ให้วัวชน
อ๋อมันต่อยดิเอาหัวมันต่อยอ่ะ
นะครับ <laughs> หัววัวชนนะครับ ต่อยต่อยก็ต่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงหน้าเขาเรียกหน้าฝนนะครับ มันตอนคืนมันจะมียุงเยอะนะครับ และก็ทำให้วัวเราคันได้นะครับคันเสร็จแล้วมันก็จะไปขูดกับ เศษไม้นะครับเพราะว่า คอกวัวของผมก็ของน้าผมก็เป็นไม้นะครับ มันจะมีเสี้ยน ที่แหลมๆ
เทียน แหลมไม้มันแหลมแล้วมันขุดไปขุดมาเป็นแผล
นะครับ นะครับก็เลย
หาวิธี
น้าเลย ไอ้นั่นเลยคิดได้ไอเดียลองดู นะครับว่าเอาถุงปุ๋ยนะครับ ใส่กับไอ้ ฟางแล้วก็มัดไว้นะครับ นี่ อย่างน้อยก็ให้มัน หายคันนะครับเวลามันจะ ถูกยุงกัดนะครับขนาดคนเราโดนยุงกัดยังคันไอ้เกาเลยครับ นะครับถ้าภาษาใดกับวัวนะครับ
วัวมันคันมาเกาเอา
นะวัวมันก็ คันเหมือนกันครับ นี่นะครับเอาไปใส่ในคอกวัวเลยนะครับ
แขวนไว้ มันก็กลัวอะไรปันดีไม่ทาอะไรหรอก
<laughs>
เดี๋ยวเฉยเฉย
ดู
เฉยเฉยเฉยเดี๋ยวก่อน
มาปั๊บนะครับสังเกตเลยมาปั๊บ เอาหัวดันเลยก่อนเลย นะครับ แขวนสูงๆหน่อยครับนะ
อย่างนี้แหละตัวมันพอดีอ่ะ
ก็กะน้ำบอกว่ากะให้พอดีกับตัวนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับ
แค่นี้แหละ
ตัวกับพอดีกับลำตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันขูดก็ขูดกับลำตัวครับ
เดี๋ยวไปถ่าย
ก็ดูนะครับนะชนไปชนมาไม่นั่นนะครับ
แค่นี้
ครับ อันก้อนนี้คือก้อนเกลือแคลเซียมนะครับนั่น นะครับแบบนี้แหละครับก็ทำเรื่อยทำสัก 2-3 จุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยววัวเรามีอยู่2จุดไป2ตัวก็2จุดนะครับ นี่วันนี้แหละครับแขวนไว้นะครับให้มันชนนะครับ เวลาดุงเวลาดุงมันกัดนะครับเวลามันคัน นะครับ นี่ แขวนไว้ นะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าให้เขาไปขูดกับเศษไม้นะครับเพราะว่าถ้าขูดกับเศษไม้มันจะทำให้ เป็นแผลได้นะครับเพราะไม้เราก็ไม่ได้ไม้ดีแบบธรรมชาตินะครับ มันมี หนามนะครับหรือเศษปูอยู่นะครับ แขวนไว้สัก 2-3 อันนะครับต่อข้อนะครับ ลองดูนะครับก็ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ ทำอะไรเลยนะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยให้เขาเลยนะครับอย่างน้อยก็ให้เขาขูดเล่น นะครับขูดกับลำตัวเอาขูด ไว้นะครับ ลองดู นะครับ ไม่เสียหายอะไรก็เราก็ไม่ได้ลงทุนด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่นะครับก็แขวนไว้สองที่ครับแขวนไว้สองที่นะครับ นี่ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้แม่มัน ตัวหนึ่งแม่มันหนึ่งอันลูกมันหนึ่งอันนะครับ ลองดูครับ ไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายอะไรครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ เสียตังค์นะครับไม่ได้ลงทุนอะไรครับ
ลงทุนอะไรเราทำ ลองดู
นะครับลองดูนะครับ
ไม่ลองไม่รู้
ครับ
ดีกว่าอยู่เฉยๆ
ครับ